ไอเทมดีๆไม่มีไม่ได้แล้วนะคะทุกคนวันนี้เราขอนำเสนอเครื่องซักผ้าแบบจิ๋วแบบพกพานั่นเองค่ะตัวเนี้ยบอกเลยว่าใครที่แบบว่าขี้เกียจเอาไปปั่นข้างนอกอะไรเงี้ยก็สามารถปั่นซักผ้าอยู่ในห้องของเราได้เลยนะคะทุกคนเนี่ยเราพามาดูข้างในกันอ่ะข้างในเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนอันนี้คือแบบจะปั่นแบบเปียกเนาะถ้าเราปั่นแบบแห้งเราก็เอาตะกร้าตัวนี้นะคะมาใส่ได้เลยนะอ่ะใส่ให้ตรงล็อกนะคะแล้วก็ดันลงไปให้มันเสียงกรึ๊กอย่างนี้นะอืมนี่เลยมาเดี๋ยวเราพาไปดูฟังก์ชันกันบ้างนะคะของเนี่ยก็จะมีเป็นปุ่มเปิดปิดอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เลือกได้เลยว่าเราจะปั่นแบบไหนนะคะทุกคนสามนาทีสิบนาทีห้านาทีนะอ่ะตัวนี้นะคะถ้าเวลาเราจะเทน้ำเนี่ยทุกคนจะแบบเฮ้ยเราต้องแบบว่าคว่ำเทอย่างนี้จริงหรือเปล่าไม่ค่ะนี่เห็นไหมมันจะมีสายตรงนี้ค่ะทุกคนก็เอาปล่อยแล้วก็เทน้ำทิ้งแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคนตัวนี้บอกเลยว่าตั้งแต่ใช้มาคือรู้สึกว่ามันสะดวกสบายมากนะอ่ะเราก็แบบว่าซักผ้าเองได้ที่ห้องแบบชิลๆเลยนะคะใครสนใจนะเราปักตะกร้าแล้วค่ะ